ไข่ฮ้าง อืม สวัสดีครับน้องบายครับ มาครับ เลิกจากตัดผมครับ มีเวลาครับตำแตงครับ ไข่ขอครับอู้นี่ครับ เบิ้ง อ่าชีวิต พ่อค้าตัดผมครับ อืม อู้นี่ครับ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆครับ ซื้อไข่ขอมา นี่ครับ ไข่ขอ อืม อืม ตำแตงครับ อืม เป็นอาชีพตัดผมครับ อืม ครับ หมูสามชั้นครับ อืม อืม ครับ ไข่เขาไข่ฮ้าง อืม
ทำเป็นแล้ว
อืม
มันให้ตะกร้าเราอะสิถึงจะทำได้แล้วเราจะ
อืม อยากเจ้าของร้านอืม
ทำอะไร
อาชีพ
เอา
ได้เหรอย่าได้ได้ได้ใช่ไหม
เสียงดังเลย ยายทำเองได้แล้ว
เจ้าของร้านครับเจ้าของร้าน ย่า น่ารักครับย่าน่ารักมากๆเลย ลาบหมูเมื่อกี้เนาะ
อืมกินไปเถอะ อยากจะตั้งน้ำกินกาแฟสักหน่อย
ก็นี่นะครับชีวิตช่างตัดผมครับ ผมมีมากมายครับฝากติดตามเราแชร์กด subscribe นะครับ ครับคลิปนี้ช่วยนี้ว่าสวัสดีครับ